การันชาไทยพรีเมียม100 ล้านทำยังไงให้คนยอมจ่ายแม้จะขายแก้วละเป็นร้อย ชาไทยนะคะถือว่าเป็นเครื่องดื่มที่หาทานได้ง่ายในประเทศไทยนะคะ ซึ่งก็มีตั้งแต่ร้านรถเข็นนะคะ ไปจนถึงคาเฟ่แบบนั่งนะคะ แต่ถ้าถามนะคะว่าร้านไหนที่มีชาไทยเป็นสินค้าหลักถ้าให้นึกเร็วๆตอนนี้แล้วก็คงนึกถึงชาตรามือนะคะ แต่ว่าแบรนด์แห่งนี้เล่นอยู่ในตลาด mass ค่ะ แต่ถ้าเรามองในตลาดพรีเมียมแล้วนะคะ หลายคนอาจจะยังไม่รู้ว่าตอนนี้เนี่ยมีผู้เล่นที่น่าสนใจขึ้นมาอยู่แบรนด์หนึ่งค่ะ นั่นก็คือการันค่ะ ซึ่งแบรนด์นี้นะคะเป็นเจ้าของคือคุณรัส ธัญย์ณภัคช์ ศิริประภาเจริญค่ะ ซึ่งการันนะคะก่อตั้งขึ้นในปี 2562 ค่ะ จากการที่คุณรัฐนั้นนะคะได้นำสูตรของคุณแม่ค่ะ มาดัดแปลงเป็นเครื่องดื่มชาไทยแบบพรีเมียม แล้วบรรจุขายเป็นขวดนะคะ ในราคาขวดละเป็น100 บาทค่ะ ผ่านช่องทางออนไลน์ พอสินค้าได้รับกระแสตอบรับที่ดีขึ้นนะคะ คุณรัฐนะคะก็ตัดสินใจที่จะขยับขยายค่ะ มาเปิดหน้าร้านขายชาไทยแบบเป็นแก้ว ที่ห้างสรรพสินค้า เอ็มควอเทียร์ เป็นที่แรกนะคะ จนตอนนี้การันนั้นมีสาขามากกว่า 15 สาขาแล้วค่ะ ชาไทยแก้วละเป็นร้อยนั้นขายดีขนาดไหนนะคะ ก็มาดูได้จากผลประกอบการของการันเบฟเวอเรจประเทศไทย เจ้าของของแบรนด์การันค่ะ โดยในปี 2564 นะคะ การันนั้นมีรายได้ 9.3 ล้านบาทค่ะ และในปีนั้นเองก็ขาดทุนไป 4.1 ล้านบาท ปี 2565 ค่ะ ขยับมานะคะ รายได้อยู่ที่ 26.2 ล้านบาทค่ะ และขาดทุนนะคะ 9.3 แสนบาทค่ะ ปี 2566 นะคะ มีรายได้แตะระดับ 100 ล้านบาทค่ะ แล้วก็มีกำไรนะคะ 9.2 ล้านบาทค่ะ ในปี 2566 นะคะ บริษัทสามารถทำรายได้แตะ 100 ล้านบาทเป็นปีแรกนะคะ และยังพลิกกลับมาเป็นกำไรได้เป็นครั้งแรกตั้งแต่ก่อตั้งบริษัทขึ้นมาค่ะ ทีนี้มาถึงคำถามที่หลายคนอาจจะสงสัยนะคะ ว่าทำไมคนถึงยอมจ่ายเงินเพื่อซื้อชาไทยที่หาซื้อที่ไหนก็ได้ไม่ยากในราคาแก้วละเป็นร้อยค่ะ อย่างแรกก็คือการสร้างความแตกต่างค่ะ โดยที่การันนั้นสร้างความแตกต่างกับแบรนด์อื่นผ่านคอนเซปต์ Endless Possibility of Thai Tea ค่ะ จึงได้ยกระดับสินค้าด้วยการสร้างสรรค์เมนูเครื่องดื่มแล้วก็ขนมชาไทยใหม่ๆนะคะที่ไม่มีใครทำได้ เช่น ชาไทยที่ผสมดอกหอมหมื่นลี้ ไอศครีมชาไทย และทีรามิสุชาไทยเป็นต้นค่ะ นอกจากนี้นะคะยังมีการต่อยอดไปทำสินค้าอื่นนอกเหนือจากอาหารอย่างเช่น เทียนหอม bath bomb ซึ่งเป็นกลิ่นชาไทยค่ะ อย่างที่ 2 เลยนะคะก็คือเป็นการศึกษาลูกค้ากลุ่มเป้าหมายมาอย่างดีค่ะ โดยที่การันนั้นนะคะมีการวาง position แล้วก็ตั้งกลยุทธ์ทางการตลาดมาอย่างดี เหมาะกับกลุ่มลูกค้าหลักที่เป็นคนมีกำลังจ่ายนะคะแล้วก็ทำงานอยู่ในเมือง ซึ่งพฤติกรรมของลูกค้าการันหลักๆนะคะพูดรวมๆก็จะเป็นสายเที่ยวชอบเดินห้าง ซื้อของแล้วก็ชอบถ่ายรูปลงโซเชียลมีเดียค่ะ ดังนั้นการันจึงเน้นขยายสาขาไปในห้างสรรพสินค้าที่คนจะชอบมาเดินเล่นกันบ่อยๆนะคะ หรือไม่ก็อยู่ในย่านที่มีออฟฟิศและสำนักงานหลายแห่งค่ะ ยกตัวอย่างก็อย่างเช่น สยามพารากอน เอ็มควอเทียร์ ตึกสำนักงาน S Oasis นะคะ อาคารพาร์คสีลม ทำให้การันนั้นสามารถเข้าถึงกลุ่มเป้าหมายได้ง่ายค่ะ นอกจากนี้แล้วนะคะ ทางการันเองยังมีกลยุทธ์การตลาดที่โฟกัสไปในการตลาดแบบไวรัลค่ะ โดยสร้างกระแสในโซเชียลมีเดียนะคะ เพื่อให้คนนั้นหันมาสนใจมากขึ้นค่ะ ซึ่งสอดคล้องกับพฤติกรรมกลุ่มผู้บริโภคหลักนะคะ โดยที่การันเคยผลิตแก้วกระดาษที่มีคำคมน่ารักน่ารักนะคะ เขียนเอาไว้อยู่ค่ะ เพื่อโปรโมทให้ลูกค้าอยากถ่ายรูปลงโซเชียลมีเดียนะคะ และยังจัดหน้าร้านให้ดูมีความเรียบหรูนะคะ เพื่อให้สอดคล้องไปกับความพรีเมียมของแบรนด์ค่ะ นั่นจึงทำให้ลูกค้านั้นอยากถ่ายรูปหรือลงคลิปในโซเชียลมีเดียเป็นการโปรโมทร้านไปในตัวค่ะ สรุปแล้วนะคะ ส่วนประกอบความสำเร็จต่างๆของการันเองค่ะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของคุณภาพ ความแปลกใหม่ของสินค้า ไปจนถึงการวางกลยุทธ์ที่ตอบโจทย์กลุ่มลูกค้าเป้าหมายเป็นหลักนะคะ ก็สะท้อนให้เห็นถึงความตั้งใจและความพยายามของคุณรัฐนะคะทำให้การันนั้นสามารถเติบโตมากลายเป็นแบรนด์ที่มีรายได้มากถึง 100 ล้านบาทในวันนี้ค่ะ คอนเทนต์นี้เป็นประโยชน์กับคุณไหมคะ ถ้าหากว่าเป็นประโยชน์ก็คอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกันได้เลย ส่วนคอนเทนต์ต่อไปอยากให้ฟิล์มเล่าเรื่องอะไร คอมเมนต์เข้ามาคุยกันได้เหมือนเดิมค่ะ